อันนี้เดี๋ยวพาไปติดตั้งตัว เอ็ม จี นะครับ MG สาม นะครับ ตัวนี้มีปัญหาเสียงลมนะครับเดี๋ยวทดสอบกระดาษ เอ สี่ ก่อนติดตั้งนะฮะอันนี้ เอ สี่ นะฮะ ดึงลื่นปื๊ดเลยนะฮะ มันสูงกลางนะฮะเนี่ยลื่นปื๊ดด้านหน้านะครับ เนี่ยลื่นปื๊ดเลย เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนกัน ยางตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นยางรอบบานนะครับ เนี่ยจะเป็นยางรอบบานเลย เวลาติดตั้งนะฮะให้แกะยางด้านนี้ออกนะครับให้ง้างปีกออกนะครับ ง้างปีกออก ดึงออกมาตรงๆเลย ดึงนี้เลยนะฮะดึงมาเลย เนี่ยดึงมารอบทั้งบานเลย นี่แหละนะครับ ปึ๊บ นี่คือยางเดิมนะครับ เนี่ยเป็นแบนนะฮะ เปลี่ยนใหม่นะ นี่แต่งไปให้เสมอนะครับ แต่งไปให้เสมอเสร็จแล้วเดี๋ยวเริ่มใส่บริเวณจากด้านล่างขึ้นมานะครับให้ใส่บริเวณตรงบานพับประตูนะครับ เริ่มใส่ไล่ลงไป ทีละช่วงนะครับพอถึงช่วงโค้งก็หยุดก่อนแล้วก็ใช้ค้อนยางเคาะก่อนนะฮะ เคาะบริเวณกระดูกงูนะฮะ เนี่ยใช้มือปากกดเข้าไปก่อน กดไปทีละช่วงนะครับ ถึงช่วงโค้งก็หยุดก่อนแล้วก็ แล้วก็ไล่ติด ไล่ขึ้นไป ครับ ถ้ามีสายกล้องก็เก็บสายกล้องขึ้นไปก่อนนะฮะ ค้อนยางไล่เคาะจากด้านล่าง เคาะให้เข้าปากให้สุดปาก แล้วก็ไล่ใช้มือกดต่อ กดเข้าไปตามร่องนะครับมีร่องของเขาอยู่ ทีละช่วงทีละช่วงนะฮะแล้วก็ค้อนยางไล่เคาะไปเรื่อยๆ ลูบดูนะครับบางทีปีกมันพับเนี่ยแล้วก็ง้างปีกออกแล้วก็ลูด นะครับเพื่อเคลียร์ เนี่ยค่อยๆไล่กดลงไป วิธีการตัดนะครับให้เผื่อรอยต่อเดิมประมาณสักเซนหนึ่ง นะครับอ่าแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ตัด กรรไกรมีแถมให้ในชุดนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมอุปกรณ์ติดตั้งให้ด้วย กรรไกรตัวนี้เป็นกรรไกรสแตนเลสนะครับ ตัดยางได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็แต่งปลายให้เสมอนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย ให้ปลายทั้งสองชนกันนะครับ ดันลงมา เราใช้ผ้านะครับเช็ด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เนี่ยเช็ดบริเวณคราบฝุ่นที่มันติดอยู่นะ เช็ดขึ้นเช็ดลงนะฮะตอนนี้มีผ้าแถมให้ด้วยนะครับเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะเอาไว้เช็ดทำความสะอาด เช็ดเสร็จนะครับเอาไว้เช็ดล้างรถต่อได้ โอเค อ่ะอันนี้คือนวม นะครับนี่คือนวมที่เปลี่ยนแล้วนะฮะ นี่ครับอูมโตใหญ่นะครับเข้าโค้งสวยไม่พับงอนะครับนี่ครับ ใช้งานได้นาน ห้าถึงสิบ ปีนะครับ โอเคเดี๋ยวทดสอบการปิดดูนะครับ เสียงปิดดังปุ๊บเลยนะ ฮะ เสียงปิดดังปุ๊บเลย ทดสอบกระดาษ เอ สี่ แผ่นเมื่อกี้นะครับ เนี่ย เนี่ย ดึงแน่นเลยนะด้านหน้านะ เนี่ย นี่ดึงแล้วนะครับผม ด้านข้างนะครับ เนี่ย เนี่ย เรียบเลยนะครับ โอเคก็พี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยกับผมก่อนหรือว่าโทรมาคุยก็ได้นะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนครับผมก็สวัสดีครับ